สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะเราจะมาทำกันในหน้า 102 และ 103 กันนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการแสดงการหาผลบวกนะคะ ก็จะมีตัวเลขมาให้เราเป็นโจทย์ใช่ไหมคะ 41 บวก 7 คราวนี้เขาจะมาตั้งเป็นหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยกันนะคะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ก็คือ 4 หลักหน่วยก็คือ 1 41 บวก 7 ได้เท่าไหร่ นักเรียนก็บวกเลยนะคะ หน้านี้จะเป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะ เขาจะตั้งตัวเลขมาให้ทุกข้อแล้วนะคะ นักเรียนแค่บวกหาคำตอบแค่นั้น เอา 7 ไว้ในใจ นับไปอีกหนึ่งครั้ง 7 แล้วก็ 8 ก็จะได้ตรงนี้เป็น 8 เลข 4 ไม่มีตัวบวก ก็ดึงลงมาค่ะ แค่นี้เอง 48 ดังนั้น 41 บวก 7 เท่ากับ 48 แค่นี้ค่ะ ง่ายๆเลย ข้อที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ มาดูข้อนี้ 5 บวก 72 ทำไมเราไม่เอา 5 ไว้ตรงนี้ เพราะว่าอะไรคะ มันอยู่ในหลักหน่วย มันไม่ใช่ 50 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเลข 5 จะต้องอยู่ในหลักหน่วย ให้นักเรียนหาคำตอบเองนะคะ ต่อไปหน้านี้จะเป็นการบวก 2 หลักนะคะ ดูตัวอย่างอย่างเช่น 26 บวก 33 เขาเขียนเป็นวิธีแบบนี้ได้ตั้งขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้นะคะ6 บวก 3 2 บวก 5 ทำไมถึงมี 2 ตัว เพราะว่ามันอยู่ในมีทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยทั้ง 2 ตัวนะคะ ทั้ง 2 ตัวเลข 6 บวก 3 เอา 6 ไว้ในใจ นับต่อไปอีก 3 ครั้ง 6 แล้วก็ 7 8 9 อันนี้ 3 แล้วก็ 4 5 อันนี้ก็ตอบเท่ากับ 59 แค่นี้ง่ายๆเลยนะคะส่วนข้อที่เหลือให้นักเรียนลองทำดูเองนะคะ ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ